ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดและก็ตอนที่หนึ่งร้อยแปดนะครับหลังจากที่วีเฮาเนี่ยเข้าปะทะกับทักษะที่เก้าของทางด้านโยมิงแล้วนะครับซึ่งไอโยมิงเนี่ยมันก็ได้คิดว่าต่อให้เป็นอาวุธวิญญาณระดับเก้าเนี่ยก็ไม่สามารถป้องกันทักษะของมันได้ทางด้านวีเฮาเองในตอนนี้เขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับในเวลานี้วีเฮานั้นก็ได้แต่คิดกับตนเองว่าเวลาและชะตากรรมนั้นไม่สามารถควบคุมได้เขานั้นได้ใช้ทุกวิถีทางแล้วแต่วีเฮานั้นก็จะให้ชิวเอ๋อนั้นตายอยู่ที่นี่ไม่ได้นะครับจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ได้บอกชิวเอ๋อว่าเขานั้นจะดึงดูดความสนใจของพวกมันทั้งหมดเองแล้วให้ชิวเอ๋อนั้นใช้โอกาสนั้นหนีไปโอกาสมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นหากรอดไปได้แล้วก็ให้ไปขอความช่วยเหลือที่โรงเรียนจากนั้นวีเฮาก็ได้ขอโทษทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้อาวุโสอี้หลายเคอซือจักรพรรดิน้ำแข็งพี่เทียนเมืองและเทพีหิมะที่เขานั้นไม่อาจจะพาทุกคนไปสู่เส้นทางแห่งเทพได้แล้วและหลังจากที่เขานั้นจากไปแล้วก็จะยกทุกคนให้กับชิวเอ๋อนะครับและก็ได้ขอบคุณหลายปีมานี้ที่ทำให้เขานั้นที่เป็นเด็กหนุ่มธรรมดาเดินจนมาถึงวันนี้ได้จากนั้นวีเฮาก็ได้เริ่มเผาผลาญพลังชีวิตตนเองทันทีนะครับและเข้าปะทะกับศัตรูอีกครั้งซึ่งการที่วีเฮานั้นได้เผาผลาญชีวิตตนเองหากว่าพลังชีวิตและพลังวิญญาณได้หมดลงแล้วร่างกายและวิญญาณก็จะสลายไปทั้งหมดนะครับวีเฮาจะได้โจมตีใส่ราชธินานามพรหมยุทธ์ทั้งสองคนแล้วทางด้านศัตรูนั้นก็ได้เริ่มล้มตายเป็นจำนวนมากแล้วนะครับและก็ได้ต่อยหมัดที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกไปทางด้านวิญญาจารย์ปีศาจทั้งสามคนอูอีที่ได้โดนทักษะนี้ก็ได้กระเด็นออกไปนะครับแต่ทางด้านโยมิงเนี่ยก็ตั้งใจที่จะรับมันเอาไว้แต่โยมิงก็ไม่ไหวนะครับแล้วก็ได้กระเด็นถอยหลังออกมาพร้อมกับก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสวีเฮาก็ไม่ได้จบการโจมตีนะครับก็ได้เปิดใช้งานทักษะกระบี่ขนาดใหญ่โจมตีออกไปส่งผลให้การโจมตีในครั้งนี้ทางด้านอูอีนั้นจบชีวิตลงทันทีพวกของมาเซียวเทาเนี่ยที่กำลังบินกลับมาที่เมืองรุ่งอรุณนางนั้นก็ได้รู้สึกถึงกลิ่นอายของวีเฮาที่อยู่ที่เมืองรุ่งอรุณจริงๆนะครับแล้วก็หวังว่าวีเฮานั้นจะปลอดภัยในเวลานี้วีเฮานั้นเขาได้เปิดใช้งานทักษะการตื่นรู้ครั้งที่สองขึ้นมาแล้วนะครับพร้อมกับเขานั้นก็ได้คิดถึงตงเอ๋อเป็นอย่างมากและก็ได้บอกกับตนเองไปว่าต่อให้ไปอยู่ที่โลกอีกหนึ่งใบแล้วเขานั้นก็ยังจะคิดถึงตงเอ๋อเสมอหลังจากที่วีเฮาเนี่ยชาร์จพลังอย่างเต็มที่แล้วนะครับเขานั้นก็ได้ปล่อยทักษะฝ่ามือขนาดใหญ่ออกไปโจมตีไปทางด้านราชธินานามพรหมยุทธ์ทั้งสองคนทางด้านโยมิงและหมิงเลยเนี่ยที่เห็นการโจมตีในครั้งนี้ก็สั่งให้ถอยอย่างรวดเร็วนะครับทักษะวีเฮาที่ได้โจมตีออกไปแล้วมันก็ได้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงจากนั้นวีเฮาก็ได้ใช้โอกาสนี้บินหนีออกไปนะครับทางด้านโยมิงและหมิงเลยเนี่ยเขาเขานั้นก็ได้คิดว่าวีเฮานั้นได้หนีไปแล้วและนานซุยซุยของไอ้หมิงเลยเนี่ยก็ได้ถูกวีเฮานั้นช่วยไปแล้วนะครับและไอโยมิงเนี่ยก็ได้คิดว่าฝ่ามือที่วีเฮานั้นปล่อยออกมาเฮือกสุดท้ายนั้นทำให้พลังชีวิตของวีเฮานั้นถูกเผาผลาญไปหมดแล้วเขานั้นได้ตายไปแล้วทางด้านไอ้วังอี้เฮิงเนี่ยที่มาถึงสถานที่เกิดเหตุแล้วนะครับมันเนี่ยก็ได้คิดกับตนเองว่าไม่เพียงแค่ช่วยตัวประกันออกไปได้แล้วยังสามารถหนีรอดไปอย่างปลอดภัยได้อีกทั้งที่มีราชธินานามพรหมยุทธ์ถึงสองคนและก็กลุ่มวิศวกรวิญญาณปีศาจเนี่ยล้อมเอาไว้ด้วยไอ้วังอี้เฮิงเนี่ยก็ได้สงสัยว่าใครเป็นคนทำกันนะทางด้านวีเฮาชิวเอ๋อนาซุยซุยนาชิวชิวเนี่ยที่ได้หนีออกมาแล้วทางด้านนาชิวชิวเนี่ยนางก็ได้ดีใจเป็นอย่างมากนะครับที่นางนั้นสามารถหนีออกมาได้แล้ว พลังชีวิตของหวีเฮาก็ค่อยๆลดลงไปอย่างรวดเร็วนะครับนางชิวๆที่ได้เห็นสถานการณ์เป็นแบบนี้นางก็ได้จะโทษตนเองว่าเป็นเพราะนางแท้ๆที่หวีเฮานั้นอยู่ที่นี่เหล่าจิตวิญญาณทั้งสามของหวีเฮาที่อยู่ในห้วงพลังจิตพวกเขานั้นก็พยายามหาทางหนีพวกเขานั้นก็คิดว่าต้องมีหนทางแน่เวทมนต์วิญญาณของทางด้านผู้อาวุโสอีหลายเคอซื่อหรือไม่ก็ไปหามหาจักรพรรดิทางด้านพี่เทียนเมืองก็คิดแบบนั้นนะครับหวีเฮาเขานั้นก็ได้บอกกับชิวเอ๋อไปว่าพลังชีวิตของเขานั้นได้ถูกเผาผลาญไปหมดแล้วและกำลังจะจากโลกนี้ไปแต่ชิวเอ๋อเนี่ยก็ไม่อยากให้หวีเฮาตายนะครับแต่ทว่าหวีเฮานั้นก็ได้ขอบใจชิวเอ๋อมากการมาของชิวเอ๋อก็ได้ช่วยเขาเอาไว้และก็ได้ช่วยทุกคนเอาไว้เช่นเดียวกันแต่ชิวเอ๋อนั้นก็ได้บอกไปว่านางมาเพื่อหวีเฮาคนเดียวเท่านั้นไม่หรอกชิวเอ๋อน้ำใจของเจ้านั้นข้าได้รับรู้ทั้งหมดแล้วข้านั้นขอบใจเจ้ามากชิวเอ๋อเนี่ยนางก็ได้สวนไปว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเจ้าแล้วทุกอย่างที่ข้าทำมาทั้งหมดมันก็ไร้ความหมายมีความหมายสิชิวเอ๋อหนุ่มสาวหลายร้อยคนแห่งโลกวิญญาจารย์ต่างได้รับความช่วยเหลือหวีเฮาเจ้ายอมเสียสละชีวิตเพื่อคนอื่นมันคุ้มค่าแล้วอย่างนั้นหรือแน่นอนว่าคุ้มค่าสิชิวเอ๋อพวกเขานั้นเป็นตัวแทนแห่งความหวังของดินแดนโต้หลัวหากว่าช่วยพวกเขาไว้ได้ดินแดนโต้หลัวก็จะมีอนาคตต่อไปแต่ชิวเอ๋อก็ไม่คิดแบบนั้นนะครับชิวเอ๋อนางนั้นก็คิดว่าหวีเฮาต่างหากที่เป็นอนาคตของดินแดนโต้หลัวจากนั้นหวีเฮาก็ได้บอกกับชิวเอ๋อไปว่าเขานั้นจะฝากจิตวิญญาณในห้วงพลังจิตของเขาไว้กับนางและจะให้พวกเขาทั้งหมดนั้นตามนางไปผจญภัยต่อไปอย่างไม่สิ้นสุดและหวีเฮานั้นก็ได้บอกไปอีกว่ามันเป็นที่น่าเสียดายมากที่เขานั้นคงไม่ได้เห็นอีกแล้วจากนั้นหวีเฮาก็ได้หมดแรงและก็ได้ร่วงลงจากฟ้านะครับก่อนที่หวีเฮานั้นจะจากไปเขานั้นก็ได้คิดถึงตงเอ๋อเป็นอย่างมากและหวีเฮานั้นก็ได้ตั้งใจว่าหลังจากที่จบภารกิจนี้แล้วก็จะไปเยี่ยมตงเอ๋อที่สำนักห้าวเทียนแต่ก็เกรงว่าในเวลานี้หวีเฮาก็ไม่สามารถไปได้แล้วนะครับและฝากให้ชิวเอ๋อนั้นไปเยี่ยมตงเอ๋อแทนหากว่าตงเอ๋อนั้นฟื้นขึ้นมาแล้วก็ให้บอกกับนางว่าชิวเอ๋อนั้นคือพี่สาวของนางและเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดก่อนหน้านี้มันก็เป็นแค่ความฝันของนางและก็ช่วยให้ตงเอ๋อนั้นลืมหวีเฮาให้ได้ด้วยนะครับและก่อนที่หวีเฮานั้นจะจากไปทางด้านชิวเอ๋อนั้นก็ได้ถามกับหวีเฮาไปนะครับว่ายังจำนางได้หรือไม่สิงโตสามตาที่แสนจะซื่อบื้อคนนั้นได้เดินเข้ามาในโลกมนุษย์ก็เพราะหวีเฮาตั้งแต่ที่หวีเฮานั้นได้ประสานดวงตาแห่งโชคชะตาของทางด้านชิวเอ๋อนั้นลงไปโชคชะตาของเจ้าและข้านั้นก็ได้ถูกลิขิตให้ผูกพันกันแล้วในตอนนั้นเจ้าได้ความทรงจำของข้าไปข้าเองก็ได้ความทรงจำของเจ้ามาเช่นเดียวกันข้านั้นได้เห็นทุกอย่างของโลกมนุษย์ได้เห็นความสวยงามของโลกมนุษย์ที่อยู่ในความทรงจำของเจ้าทั้งหมดและได้เห็นความรู้สึกที่ซ่อนลึกอยู่ในจิตใจของเจ้าด้วยซึ่งมนุษย์อย่างพวกเจ้าเรียกมันว่าความรักสินะดังนั้นข้าจึงใช้โอกาสเพียงครั้งเดียวในชีวิตแปลงกายเป็นร่างมนุษย์แปลงเป็นทีพีแห่งแสงในความทรงจำของเจ้ายังไงล่ะเพื่อที่ข้านั้นจะเข้าใกล้เจ้าในฐานะมนุษย์และในตอนที่เจ้าได้ดื่มน้ำพุร้อนเข้าไปและใช้เลือดจากหัวใจเด็ดดอกฤดีอาวรณ์ในตอนนั้นข้ารู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากตอนนั้นข้าถึงเข้าใจว่าอะไรถึงเรียกว่าความรักเจ้าสามารถสละชีวิตตนเองเพื่อตงเอ๋อได้จนไปถึงนาทีที่ตงเอ๋อนั้นยอมตายเพื่อเจ้าข้านั้นถึงได้รู้ว่าความรักที่นางมีให้เจ้านั้นมันลึกซึ้งและบริสุทธิ์กว่าของข้ามากข้านั้นได้ตัดสินใจจากไป แต่ทว่าเมื่อข้านั้นได้เห็นเจ้ายอมสละชีวิตตนเองเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรกับเจ้าเลยข้าถึงได้เข้าใจว่าข้านั้นรักเจ้ารักทุกสรรพสิ่งนี่สินะที่คือความหมายที่แท้จริงของคำว่าความรักตั้งแต่ที่เจ้านั้นได้รับพลังโชคชะตาของข้าไปแล้วโชคชะตาของเจ้าและข้าก็ได้เชื่อมโยงกันและในขณะเดียวกันโชคชะตาของดินแดนโต้หลัวก็ตกไปอยู่บนบ่าของเจ้าด้วยเช่นเดียวกันพอแบบนั้นเจ้าจะตายไม่ได้ข้านั้นไม่อาจให้เจ้าตายได้ข้าขอบใจเจ้ามากวีเฮาที่ให้ชีวิตอันเจิดจรัสกับข้าและจากนั้นชิวเอ๋อก็ได้สังเวยชีวิตตนเองเพื่อเป็นวงแหวนให้กับวีเฮานะครับพร้อมกับก็ได้รักษาวีเฮาไม่ให้จบชีวิตลงในห้วงจิตวิญญาณของวีเฮาสามจิตวิญญาณของวีเฮาเนี่ยพวกเขานั้นก็ได้รู้ว่าชิวเอ๋อนั้นก็คือเจ้าแห่งสัตว์วิญญาณจักรพรรดิสัตว์มงคลในเวลานี้ห้วงจิตวิญญาณของวีเฮานั้นได้ถูกฟื้นฟูกลับมาแล้วนะครับสามจิตวิญญาณที่อยู่ในร่างกายของหวีเฮาที่ได้ถูกกระตุ้นด้วยพลังของสัตว์มงคลจึงทำให้พวกเขานั้นได้ร่างมนุษย์มานะครับและสัตว์วิญญาณที่อยู่ในป่าชิงโตทั้งหมดเนี่ยก็พากันกู่ร้องขึ้นพร้อมกันนะครับหลังจากที่หวีเฮานั้นตกมาจากท้องฟ้าเรียบร้อยแล้วก่อนที่ชิวเอ๋อนางนั้นจะจากไปนางก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่าในตอนนั้นข้าเข้าใจว่าความรักคือการเห็นแก่ตัวคือการครอบครองแต่ตอนที่อยู่หุบเขาถามหารักนั้นตงเอ๋อได้ใช้การกระทำบอกกับข้าว่าข้านั้นเข้าใจผิดเข้าใจผิดมาอย่างมหันต์แต่มันก็น่าเสียดายนักที่ตอนนั้นข้ายังไม่เข้าใจในที่สุดในตอนนี้ข้านั้นก็ได้เข้าใจแล้วว่าหน้าที่ของจักรพรรดิสัตว์มงคลนั้นคือการอวยพรให้สรรพสิ่งทั้งมวลมีความงามสมบูรณ์พร้อมในเวลานี้ร่างกายของวีเฮานั้นก็ได้ฟื้นฟูกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับพร้อมกับชิวเอ๋อนั้นก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่าวีเฮาในเวลานี้ข้าจะมอบชีวิตของข้านั้นให้กับเจ้าให้เจ้านั้นเป็นผู้อวยพรให้ทุกสรรพชีวิตในดินแดนโต้หลัวต่อไปทำหน้าที่นั้นแทนข้าด้วยและจากนั้นหวีเฮาก็ได้รับวงแหวนที่หกที่เป็นวงแหวนของชิวเอ๋อนะครับตัดมาในห้วงลึกของป่าซิงโตมันก็ได้มีสัตว์วิญญาณหนึ่งตนนั้นมาถามมหาจักรพรรดิว่าเกิดอะไรขึ้นมหาจักรพรรดิเนี่ยก็ได้ตอบไปว่ามีเรื่องเกิดขึ้นกับสัตว์มงคลแล้วชีวิตของสัตว์มงคลนางนั้นได้เหือดหายไปอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจมหาจักรพรรดิก็ได้บอกไปว่าได้ใช้วิชาประทับร่างนั้นช่วยนางกลับมาแล้วแต่ก็ไม่เป็นผลใดๆนะครับทางด้านสัตว์วิญญาณที่มาถามทางด้านมหาจักรพรรดิเนี่ยก็อยากให้ทางด้านมหาจักรพรรดิใช้วิชาประทับร่างเนี่ยส่งนางไปนะครับแต่ทางด้านมหาจักรพรรดิเนี่ยก็ได้บอกไปว่าไม่ทันแล้วพลังชีวิตที่หายไปของสัตว์มงคลเกิดจากฝีมือของนางเองสัตว์วิญญาณที่คุยอยู่กับมหาจักรพรรดิเนี่ยจึงรู้ได้ทันทีว่านี่มันคือการสังเวยแต่นางก็ไม่เข้าใจนะครับว่าสัตว์มงคลจะสังเวยชีวิตให้กับมนุษย์ได้อย่างไรในเวลานี้จึงทำให้มหาจักรพรรดินั้นโกรธแค้นมนุษย์เป็นอย่างมากนะครับและบอกให้สัตว์วิญญาณที่ชื่อปีจีในครั้งนี้อย่าห้ามเขาเด็ดขาดเพราะมนุษย์นั้นได้คุกคามการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ทั้งหมดของทางด้านพวกเขาเองและสั่งให้ปีจีนั้นถ่ายทอดคำสั่งของเขาทั้งหมดไปยังราชาปีศาจหมื่นอสูรราชันหมีราชันอัคคีและกองทัพสัตว์วิญญาณทั้งหมดรวมพลกันเดี๋ยวนี้ หลังจากที่วีเฮาฟื้นตัวกลับมาแล้วที่ชิวเอ๋อนางได้ช่วยเอาไว้นะครับจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ได้บอกทางด้านหนานชิวชิวและหนานซุยซุยไปว่าให้ทั้งสองคนนั้นกลับไปก่อนเพราะเขานั้นก็อยากจะอยู่เงียบๆทางด้านแม่ของนางชิวชิวเนี่ยนางก็ได้กล่าวขอบคุณนะครับว่าบุญคุณครั้งนี้ใหญ่หลวงนักไม่รู้จะขอบคุณอย่างไรและนางเนี่ยก็มีบางอย่างที่อยากจะคุยกับวีเฮาพร้อมกับประมุขของสำนักถังซึ่งในเวลานี้นางก็อยากให้วีเฮานั้นไปธุระก่อนแล้วไว้คราวหลังนางจะส่งชิวชิวไปที่สำนักถังนะครับจากนั้นวีเฮาก็ได้ยื่นอาวุธวิญญาณในการบินเนี่ยให้ทั้งสองคนนะครับพร้อมกับก็ได้ฝากข้อความไปถึงพี่ใหญ่ของเขาด้วยว่าเขานั้นปลอดภัยดีและจะรีบกลับไปพร้อมกับก็ให้เตือนโรงเรียนด้วยว่าให้สังเกตความเคลื่อนไหวของป่าซิงโตจากนั้นทั้งสามคนก็แยกกันตรงนี้นะครับนางชิวชิวและนางซุยซุยเนี่ยที่ได้บินออกมานางชิวชิวเนี่ยนางก็ได้สงสัยว่าทั้งสองคนจะไม่สนใจวีเฮาจริงๆอย่างนั้นหรือซึ่งแม่ของนางชิวชิวเนี่ยก็ได้ตอบไปเลยนะครับว่าวีเฮานั้นแข็งแกร่งกว่าที่นางคิดเอาไว้และในอนาคตต้องกลายเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งและสำคัญในโลกวิญญาจารย์แน่ตัดมาทางด้านสำนักห้าวเทียนจู่ๆมันก็ได้มีแสงสีทองเนี่ยตกมาจากท้องฟ้านะครับพร้อมกับก็ได้ปรากฏตีศูนย์เทพสมุทรและร่างกายของทางด้านตรงเอ๋อนางก็ได้มีปฏิกิริยากับแสงนี้ทางด้านวีเฮาเองเขาก็ได้เดินทางจนมาถึงศูนย์กลางของป่าปีศาจนะครับทางพี่เทียนเมืองเนี่ยก็สัมผัสได้ว่ามีสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งมากอยู่ไม่น้อยเลยวีเฮาที่ได้เห็นพี่เทียนเมืองก็ตกใจนะครับว่าทำไมร่างกายของพี่เทียนเมืองถึงกลายเป็นคนไปแล้วซึ่งพี่เทียนเมืองเนี่ยก็ได้บอกไปว่าได้รับพรจากสัตว์มงคลนะครับจึงทำให้กลายร่างเป็นคนได้และก็ได้ถามวีเฮาไปอีกว่าพี่หล่อเลยใช่ไหมล่ะจากนั้นทางด้านพี่เทียนเมืองก็ได้บอกวีเฮาไปว่ามีเรื่องที่เลิงบอกวีเฮาไปหลังจากที่จักรพรรดิสัตว์มงคลเนี่ยสังเวยชีวิตตนเองแล้วตอนนี้พลังวิญญาณของวีเฮาไม่ใช่ระดับหกสิบแล้วแต่เป็นระดับที่เจ็ดสิบทางพี่เทียนเมืองเนี่ยจึงได้แนะนำว่าขอแค่หาวงแหวนอีกหนึ่งวงก็จะกลายเป็นมหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวนแล้วแต่ในเวลานี้วีเฮาก็กังวลว่าหลังจากที่ชิวเอ๋อจากไปสัตว์วิญญาณในป่าสิงโตจะต้องมีปฏิกิริยาอย่างแน่นอนและอาจจะถึงขั้นทำให้หายนะเกิดขึ้นที่เมืองสื่อไหลเคอร์ทางพี่เทียนเมืองเนี่ยก็คิดว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ทว่ารากฐานที่สั่งสมมายาวนานของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์การก่อจลาจลของป่าสิงโตก็ใช่ว่าจะสั่นคลอนได้พี่เทียนเมืองเนี่ยจึงคิดว่าถึงแม้ว่าพวกมันจะลงมือจริงๆยังไงก็ต้องใช้เวลาวีเฮาเนี่ยเขาก็ได้คิดว่าเพราะแบบนั้นจึงต้องรีบหาวงแหวนใหม่ให้เร็วที่สุดเพื่อเพิ่มพลังให้แข็งแกร่งขึ้นจึงจะแก้ไขปัญหาภัยพิบัติครั้งนี้ได้และในเวลานี้เขาก็สังหรณ์ใจแล้วว่าทางป่าสิงโตก็อาจจะลงมือไปแล้วพร้อมกับดวงตาแห่งโชคชะตาของวีเฮาเนี่ยก็ได้มีปฏิกิริยาขึ้นมานะครับวีเฮาจึงได้บอกพี่เทียนเมืองไปว่าข้างหน้ามีอันตรายสัตว์วิญญาณที่สัมผัสได้ถึงพลังแห่งโชคชะตาของวีเฮาเนี่ยมันก็คิดว่าโอกาสของมันมาถึงแล้วนะครับตัดมาทางด้านสำนักถังที่สมาชิกทุกคนเนี่ยกำลังประชุมกันอยู่ทางด้านพี่ใหญ่เปยเปยเขานั้นก็กังวลนะครับเพราะนี่ก็ผ่านมาเป็นเวลาสามวันแล้วยังไม่ได้ข่าววีเฮาเลยพร้อมกับเปยเปยเนี่ยก็กังวลอีกว่าศิษย์น้องเล็กนั้นเผชิญหน้ากับความลำบากมากมายตงเอ๋อนั้นก็สลบไปไม่ฟื้นและก็กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับวีเฮาพร้อมกับก็ได้คิดไปอีกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับวีเฮาแล้วตงเอ๋อฟื้นขึ้นมาจะทำอย่างไรซานซือเนี่ยก็ได้บอกไปนะครับว่าเมืองรุ่งอรุณนั้นยังมีเสี่ยวเถาอยู่นางอยู่ระดับวิญญาณพรหมยุทธ์แปดวงแหวนแล้วต่อให้วีเฮาถูกวิญญาจารย์ปีศาจจับตัวไป เสี่ยวเถาก็คงจะทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นดีได้แน่และบอกให้เปยเปยรออีกสองวันนะครับซึ่งมันก็แน่นอนว่าเปยเปยก็คงทำได้แค่นั้นจู่ๆเมืองสื่อไหลเคอร์ก็ได้เกิดการมืดลงนะครับเปยเปยที่ได้ใช้เนตรปีศาจสีม่วงเนี่ยตรวจสอบดูแล้วก็บอกให้ชายโถนั้นรีบไปเชิญอาจารย์เฉียนมาตรงนี้และก็ให้ซานสื่อนั้นรีบไปแจ้งโรงเรียนทางด้านสื่อไหลเคอร์เนี่ยก็ได้ออกคำสั่งให้ศิษย์ฝ่ายในทั้งหมดไปรวมตัวกันที่กำแพงเมืองทางใต้จากนั้นก็ได้ปรากฏซือฉิงพรหมยุทธ์กาลเวลาที่เป็นเจ้าเมืองสื่อไหลเคอร์นะครับตั้งแต่เขารับตำแหน่งมาสามปีนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เจอสถานการณ์เช่นนี้พร้อมกับเขานั้นก็คิดว่าเมืองสื่อไหลเคอร์นั้นไม่ได้เผชิญหน้ากับสถานการณ์เช่นนี้มาเป็นร้อยปีแล้วสถานการณ์หายนะคือสัตว์วิญญาณจากป่าสิงโตพร้อมในเวลาเดียวกันก็ได้ปรากฏผู้อาวุโสจากศาลาเทพสมุทรทั้งหมดนะครับผู้อาวุโสเสวียนจือที่ได้เห็นเนี่ยเขานั้นก็ได้คิดว่าสัตว์วิญญาณรอบนี้มากกว่าร้อยปีก่อนหลายเท่านักผู้อาวุโสคนอื่นก็ได้สงสัยว่าป่าสิงโตนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมถึงเกิดขึ้นสัตว์วิญญาณขึ้นมาได้โดยไม่มีลางบอกเหตุอะไรเลยจากนั้นผู้อาวุโสเสวียนจือเนี่ยก็ได้เล่าว่าเกิดเมฆโลหิตขึ้นที่ป่าสิงโตทางด้านผู้อาวุโสเยียนเซาเจอเนี่ยก็ได้สงสัยว่าหรือว่าสัตว์วิญญาณสำคัญหรือไม่ก็สัตว์วิญญาณสักตัวในป่าสิงโตถูกวิญญาจารย์นั้นสังหารตายผู้อาวุโสเสวียนจือเนี่ยเขานั้นก็ได้คิดว่าไม่ใช่หรอกเพราะว่าตอนเกิดขึ้นสัตว์วิญญาณครั้งก่อนนั้นโรงเรียนสื่อไหลเคอร์มีผู้อาวุโสโมคอยประคับประคองเอาไว้พร้อมกับก็มีสำนักกายาคอยสนับสนุนจึงได้หยุดคลื่นสัตว์วิญญาณไว้ได้ในที่สุดและก็ได้ทำสัญญาสงบศึกกับสัตว์ร้ายในตอนนี้เหล่าสัตว์วิญญาณนั้นละทิ้งสัญญาเกรงว่าคงจะเกิดเรื่องที่ร้ายแรงขึ้นแน่ทางด้านผู้อาวุโสเซียนเนี่ยจึงพุ่งเข้าไปหามหาจักรพรรดินะครับเพื่อที่จะเจรจาจากนั้นผู้อาวุโสเซียนจือเนี่ยก็ได้ถามกับทางด้านมหาจักรพรรดิไปว่าการนำทัพสัตว์วิญญาณมาที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรกันทางด้านมหาจักรพรรดิเนี่ยก็ได้บอกไปว่าพวกมนุษย์แสนต่ำช้านั้นถามข้าว่าเพราะอะไรอย่างนั้นหรือทางด้านผู้อาวุโสเซียนเนี่ยก็ได้พูดถึงสัญญานะครับแต่มหาจักรพรรดิเนี่ยก็ได้สวนขึ้นว่าแต่ทางด้านมนุษย์อย่างพวกเจ้านั้นผิดคำสัญญาก่อนพร้อมกับก็ได้กล่าวถึงสิงโตสามตาจักรพรรดิสัตว์มงคลผู้อาวุโสเซียนจือเนี่ยจึงรู้ได้ทันทีว่าเกิดเรื่องขึ้นกับสิงโตสามตาจากนั้นมหาจักรพรรดิก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่าถ้าหากว่าไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะเรื่องของสัตว์มงคลแล้วล่ะก็คิดว่าเขานั้นทำไมถึงต้องมาใช้กำลังมากมายขนาดนี้พร้อมกับก็ได้เล่าไปอีกว่าไม่กี่วันก่อนได้สัมผัสถึงกลิ่นอายตอนสิ้นชีพของสัตว์มงคลผู้อาวุโสเซียนเนี่ยก็ตกใจนะครับเพราะว่าสัตว์มงคลตายแล้วจากนั้นหรือจากนั้นผู้อาวุโสเซียนเนี่ยก็ได้กล่าวสวนไปว่าหากว่ามหาจักรพรรดิคิดจะใส่ร้ายกันแบบนี้ต้องหาเหตุผลที่น่าเชื่อถือหน่อยเพราะตอนนี้ยังไม่มีใครฆ่าสัตว์มงคลเลยมหาจักรพรรดิก็ได้สวนขึ้นว่าแน่นอนว่าไม่มีมนุษย์คนไหนฆ่าสัตว์มงคลในป่าสิงโตได้แต่ทว่าสัตว์มงคลนั้นตายที่โลกมนุษย์นางนั้นเลือกที่จะสังเวยเพื่อมนุษย์คนหนึ่งและก่อนที่นางจะจากไปจากป่าสิงโตนางเคยใกล้ชิดกับมนุษย์แค่คนเดียวเขานั้นเป็นนักเรียนของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ผู้อาวุโสเยียนเศร้าเจอเนี่ยจึงรู้ได้ทันทีว่าอาจจะเป็นอุยเฮาแน่ๆจากนั้นมหาจักรพรรดิเนี่ยก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่าเอาตัวมนุษย์คนนั้นออกมามิเช่นนั้นจะล้างบางสื่อไหลเคอร์ผู้อาวุโสเสวียนจือเนี่ยก็ได้สวนไปเลยนะครับเจ้าเห็นว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เรานั้นอ่อนแอคิดจะรังแกก็รังแกได้อย่างนั้นหรืออีกอย่างไม่แน่ใจเลยว่าคนที่สิงโตสามตานั้นสังเวยให้คือใคร แต่ถ้าหากว่าเป็นอุ๋ยเฮาจริงๆมันก็เป็นการเลือกของทั้งสองฝ่ายเจ้าเองก็รู้ดีว่าการสังเวยนั้นบังคับกันไม่ได้เสวียนเจอเจ้าพูดเช่นนี้แสดงว่าเจ้าเลือกที่จะให้เกิดการนองเลือดสินะและจะไม่ยอมส่งตัวเจ้าหนูนั่นมาอย่างนั้นหรือผู้อาวุโสเสวียนจือก็ไม่กลัวนะครับหากว่าต้องการที่จะเข้าปะทะกันก็ปะทะเลยเกียรติของสื่อไหลเคอร์นั้นยังเป็นสิ่งที่เจ้าคิดจะเหยียบย่ำก็เหยียบย่ำตามใจได้อย่างนั้นหรือจากนั้นทางด้านมหาจักรพรรดิก็สั่งให้สัตว์วิญญาณเนี่ยถล่มเมืองสื่อไหลเคอร์ให้เป็นหน้ากองเลยนะครับจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าปะทะกันทันทีทางด้านผู้อาวุโสเสวียนเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีทางด้านมหาจักรพรรดินะครับทางด้านมหาจักรพรรดิที่อยู่ในร่างมังกรขนาดใหญ่ก็ได้ตบไปที่ผู้อาวุโสเสวียนพร้อมกับก็ได้พ่นเปลวเพลิงไปที่ผู้อาวุโสเสวียนทันทีทางด้านผู้อาวุโสเสวียนเนี่ยก็ได้ดูดซับการโจมตีเข้ามานะครับแล้วก็สวนกลับไปมหาจักรพรรดิเนี่ยก็ป้องกันเอาไว้ได้จากนั้นทั้งสองก็ได้เข้าปะทะกันอย่างดุดันอีกครั้งจากนั้นผู้อาวุโสเซียนก็ได้ถูกการโจมตีขนาดใหญ่ของทางด้านมหาจักรพรรดิตัดมาทางด้านอุ๋ยเฮานะครับที่เขานั้นอยู่ในป่าปีศาจจู่ๆเขานั้นก็ได้พบเข้ากับมังกรกลืนกินอุ๋ยเฮาจึงได้นึกถึงคำพูดของทางด้านผู้อาวุโสมูเอินว่ามังกรกลืนดินนั้นเป็นสัตว์วิญญาณประเภทมังกรดินและมันก็แข็งแกร่งอย่างยิ่งชนิดหนึ่งและมีทักษะวิญญาณที่แสนดุดันชนิดหนึ่งชื่อว่าทักษะกลืนกินฟ้าดินซึ่งสามารถฟื้นฟูพลังที่ใช้ไปของตนได้ซึ่งมังกรกลืนกินที่วีเฮาเห็นเนี่ยพี่นอนใหม่เทียนมันก็คิดว่าตบะของมันก็น่าจะอยู่ที่หมื่นปีนะครับและก็ดูเหมือนว่ามันกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างอยู่จู่ๆมังกรกลืนกินก็ถูกโจมตีทันทีนะครับจากนั้นมันก็ได้ใช้ทักษะกลืนกินฟ้าดินเนี่ยฟื้นฟูพลังให้ตนเองนะครับแต่ทว่ามันก็มองเห็นวีเฮาพอดีมันจึงจะหันมากินวีเฮาแทนนะครับวีเฮานั้นจึงจำใจต้องเปิดการโจมตีสวนกลับไปเขานั้นจึงโจมตีด้วยดวงจิตส่งผลให้มังกรกลืนกินเนี่ยถูกจัดการทันทีทางด้านพี่นอนไมเทียนเมอร์เนี่ยก็ต้องตกตะลึงกับการโจมตีของวีเฮานะครับเพราะว่าครั้งเดียวก็สามารถจัดการสัตว์วิญญาณหมื่นปีได้แล้วจากนั้นวีเฮาก็ถูกโจมตีทางจิตนะครับจนเกือบจะทำให้เขานั้นถูกกลืนกินสติเข้าไปแล้วนะครับหากทว่าไม่เป็นเพราะว่ากระดูกวิญญาณส่วนหัวของชิวเอ๋อแล้วล่ะก็เขานั้นก็คงจะถูกเล่นงานไปแล้วในเวลานี้วีเฮาก็รู้แล้วนะครับว่าเขานั้นถูกเล่นงานทางจิตจากนั้นวีเฮาก็ได้ไล่คาถาพร้อมกับโจมตีทางจิตออกไปนะครับซึ่งการที่วีเฮานั้นไล่คาถามันก็หลอมรวมเวทมนต์วิญญาณที่ทางด้านอาจารย์ได้ถ่ายทอดให้กับทักษะวิญญาณและมันก็ช่วยเพิ่มพลังของทักษะได้มากขึ้นถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะจำกัดอยู่ที่ท่าโจมตีทางจิตก็ตามนะครับจากนั้นทางด้านพี่เทียนเมืองเนี่ยก็ได้สังเกตว่าทักษะวิญญาณสายพลังจิตบริสุทธิ์เมื่อคู่ที่โจมตีวีเฮาไม่ผิดแน่ต้องเป็นจักรพรรดิทรราชเนตรปีศาจแน่ซึ่งก็เป็นสัตว์วิญญาณที่วีเฮานั้นตามหาอยู่แล้วนะครับไอสัตว์วิญญาณทรราชเนตรปีศาจเนี่ยก็สนใจในตัววีเฮาแล้วนะครับแต่ก็คิดไม่ถึงว่าวีเฮานั้นจะเป็นผู้สืบทอดพลังแห่งโชคชะตาของสัตว์มงคลและมันก็หวังจะเอาไปเป็นของตนเองนะครับวีเฮาเนี่ยก็คิดว่าใครจะอยู่ใครจะไปนั้นต้องลองต่อสู้กันดูถึงจะรู้และในเวลานี้วีเฮานั้นก็มั่นใจนะครับพลังจิตของเขานั้นถึงแม้จะเจอกับสัตว์วิญญาณแสนปีเขานั้นก็มั่นใจว่าจะสู้ได้และอีกอย่างพลังของจักรพรรดิสัตว์มงคลของชิวเอ๋อก็สถิตอยู่ในวิญญาณของเขาแล้วและวีเฮานั้นก็คิดว่าการต่อสู้ครั้งนี้มีโอกาสชนะแน่จากนั้นทางด้านทรราชเนตรปีศาจเนี่ยก็ได้โจมตีพายุจิตวิญญาณนะครับแต่วีเฮานั้นก็ไม่ได้หวั่นเกรงแต่อย่างใดพร้อมกับก็ได้บอกให้มันนั้นปรากฏตัวออกมาเพียงไม่นานก็ได้ปรากฏทรราชเนตรปีศาจขนาดใหญ่ที่มีตบะหนึ่งแสนปีเนี่ยออกมานะครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรสามารถติดตามการสปอยในตอนหน้าได้เลยนะครับ ก็จบแล้วครับสำหรับการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดและตอนที่หนึ่งร้อยแปดโอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ